สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องการบัดกรีนะครับผมการบัดกรี ก็ส่วนใหญ่เนาะเพื่อนๆที่ทำลำโพงบลูทูธแล้วก็โชว์หลังโชว์อะไรนะครับผม เราจะใช้การบัดกรีนะครับผมตรงแหล่งจ่ายไฟเข้าเนาะซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะมีซ็อกเก็ตให้เสียบนะครับผมตรงนี้เนาะตรงนี้ด้วยแล้วก็จะมี ตรงนี้ก็มีนะครับผมเนี่ยนะฮะแบบนี้นะครับแบบนี้เนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับผมแบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเอาขึ้นเพจนะครับผมขึ้นเพจเนี่ยมันจะแบบสายมันโผล่เนาะมันไม่สวยเนาะก็นิยมส่วนใหญ่ก็คือเอามาบัดกรีตรงด้านล่างตรงนี้นะครับผมนะครับตรงนี้แทนนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันเคยมีเคสก็คือบัดกรีไม่ดีแล้วสายหลุด ทำให้มันไปช็อตกันบ้างนะครับผมก็อันตรายนะครับผม ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาแชร์นะครับวิธีการบัดกรีที่ดีนะ <coughs> วิธีการบัดกรีที่ดีนะครับผมว่า ทำยังไงบ้างนะครับผมคลิปนี้คงไม่ยาวมากนะครับผมแล้วก็ มาสอนมาแชร์นะครับผมแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับฝึกฝนบ่อยๆทำบ่อยๆนะฮะมันจะช่วยให้เรานะครับผมชำนาญมากขึ้นนะครับโอเคครับผม อันนี้ก็เป็นบอร์ดที่พังแล้วเนาะพังแล้วนะครับผมก็เอามาสาธิตนะครับ ส่วนสายไฟนะครับสายไฟที่ผมใช้นะฮะก็คืออยากให้เพื่อนๆนะครับผมคำนึงถึงเนาะว่า ความเหมาะสมนะครับผมในการใช้สายไฟนะฮะ อย่างสายไฟเส้นนี้นะครับผมมันเป็นสายขนาด 1.5 square มิลนะครับผมเป็นสายยี่ห้อเลเซอร์นะครับ แต่ถ้าใครอยากใช้สายซิลิโคนนะครับผมนี่นะฮะ ก็อันนี้นะครับผม 14 AWG นะครับหรือว่า 16 ก็ได้นะครับ 16 มันจะเล็กลงไปนะครับแต่ผมคิดว่ากำลังดีก็คือประมาณนี้นะฮะ ก็น่าจะประมาณ 16 AWG นะครับผมเนาะแต่ว่า 14 ก็ใช้ได้นะครับดูนะฮะมันใหญ่เห็นไหมครับอันเนี้ยดูนะฮะอันนี้คือมีเพื่อนๆนะครับผมส่งงานมาซ่อมแล้วก็มีบัดกรีสายมาสังเกตได้นะครับว่าการบัดกรีคือบัดกรีไม่ดีนะครับดูนะฮะตรง ทองแดงหรือว่าไส้ฝอยข้างในนี่นะครับบัดกรีแล้วมันแตกๆหลุดๆยังบัดกรีไม่ทั่วเลยนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ โอเคครับ มาดูครับผมเดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบ มาแชร์การบัดกรีโดยใช้สายแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้เอาขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะ ว่าผมทำอะไรยังไงนะครับ หัวแรงนะครับหัวแรงที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นยี่ห้อฮาโก้นะครับผมยี่ห้อดีๆเนาะ ตะกั่วที่ใช้นะครับเป็นยี่ห้ออันต้าคอนะครับแบบนี้นะฮะหน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็น้ำยาประสานนะครับผม แล้วแต่นะครับว่าจะเอาสีอะไรนะครับตอนนี้ก็ที่เห็นก็จะมีสีเหลืองสีแดงสีขาวนะครับ โอเคนะฮะเอามาใช้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะใช้อันเนี้ยน้ำยาประสานเนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่าฟลักเนี่ยเอามาช่วยนะครับผม ซึ่งการบัดกรีนะครับ ตรงนี้เนาะของเดิมๆเนี่ย ตะกั่วที่มันติดมาจากโรงงานเนี่ย มันจะมี ความแบนราบเรียบนะครับเห็นไหมฮะ มันตูมนิดเดียวนะครับ เราจะต้องทำการเติมตะกั่วลงไปนะฮะแล้วก็สังเกตดีๆนะครับผมที่ลายวงจรตรงนี้เนี่ย มันไม่ช็อตกันนะ มันไม่ถึงกันนะครับผมมันจะมีวงกลมนะฮะให้เราสังเกตเห็นนะฮะดูดีๆนะครับ มันจะมีวงกลมอยู่นะครับผมนะครับ เป็นการแบ่งลายวงจรนะครับผมด้านบนด้านล่างนะครับ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะทำการเติมตะกั่วลงไปก่อนนะครับ ทำความสะอาดหัวแรงดีๆนะฮะเติมตะกั่วลงไปก่อน แบบนี้นะครับ ดูนะฮะ ผมเติมเสร็จนะครับ สังเกตนะครับผมมันยังไม่สวยนะ ผมจะดูดออกครับ ดูตะกั่วเก่าออกนะฮะ ที่ดูตะกั่วก็ยี่ห้อฮาโก้เหมือนกันนะครับนี่นะฮะ ก็ราคาสูงแต่ว่าใช้งานได้ดีเนาะ <coughs> แล้วก็นะฮะเราจะทำการเติมตะกั่วใหม่ลงไปนะครับผมเพื่อให้มัน สดนะครับผมเป็นตะกั่วที่แบบว่าพร้อมบัดกรีพร้อมเชื่อมนะครับผม สักครู่นะครับ นี่นะฮะพอเราดูของเก่าออกปุ๊บแล้วผมก็จะเติมของใหม่ลงไปนะครับ เติมให้ตุมๆเลยนะครับ <coughs> การบัดกรีที่ดีนะครับผมตะกั่วมันจะไม่ไหลไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นแนวกลมๆสวยๆเลยนะครับเงาๆแล้วก็ทำความสะอาดนะครับเพราะว่าที่ตะกั่วเนี่ยมันจะมีคราบน้ำยาประสานอยู่นะครับผมนะครับ ดูนะฮะ <coughs> เดี๋ยวจะให้ดูครับ เห็นไหมครับ จากแบนๆตอนแรกเนาะมันตูมขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะมันตูมขึ้นมาแล้ว ต่อไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะใช้ สายตัวนี้ครับผม 1.5 สแควร์มิลนะครับผมเป็นสายเอาไว้บัดกรีนะครับ เราก็ทำการปอกสายนะครับ จะใช้คัตเตอร์ปอกสายหรือว่าตัวปอกสายโดยตรงก็ได้นะครับผมก็ไม่ต้องให้มันยาวมากนะครับให้มันพอดีพอดีนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับผม ก็เอาออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็พันเกลียวมันนิดนึงนะฮะให้มันรวมๆกันนะครับ แล้วผมนะครับผมก็จะใช้นี่นะครับน้ำยาประสานนะครับจิ้มไป นิดนึงนะครับ จิ้มไปครับ ให้มันเคลือบอยู่ที่ตัวทองแดงนะครับผมนะฮะ แนะนำนะครับผมหาสายไฟที่เป็นทองแดงแท้นะครับผมมันจะทำงานได้โอเคมากๆเลยนะฮะ <coughs> นี่นะฮะ ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตะกั่วมันบัดกรีเข้าครับ เนี่ยเห็นไหมพอเราบัดกรีปุ๊บ มันติดรอบๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ โอเคต่อไปนะครับผม เราก็พิจารณานะครับผมอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะมันยาวเนาะมันยาวไปนะครับ เราก็ตัดออกนิดนึงให้มันเป็นตุ้มๆตุ้มๆพอนะครับผม <coughs> ดูนะฮะ ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้เนาะ บัดกรีเข้าไปนะครับบัดกรีเข้าไปก็คือผมจะเอาตัวนี้นะฮะมาจ่อเลยครับแล้วก็ แตะเลยครับผมหัวแรงร้อนๆนะครับผมหัวแรงดีๆเนี่ยมันจะติดได้ง่ายมากๆเลยนะครับ <coughs> นี่ครับผม นี่นะฮะ ทำสะอาดนิดนึงครับ นี่ครับผมเห็นไหมฮะ มันจะบัดกรีไม่เกินวงกลมตรงนี้นะครับผมเห็นไหมฮะจุดนี้เนาะ แล้วก็ มันไม่ช็อตไปที่อื่นนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ <coughs> ผมจะใช้สายที่เพื่อนๆส่งมากับแอมด้วยนะครับผมเป็น สายเขาเรียกว่าสายซิลิโคนเนาะสายซิลิโคนนะครับซึ่ง ขนาดอยู่ที่ 14 AWG นะครับ อันนี้ผมเคยเติมตะกั่วไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมเติมไว้อีกหน่อยก็ได้ครับ เติมให้อวบๆเลยนะครับผมก็คือถ้าเราบัดกรีดีใช่ไหมมันจะไม่ ล้นไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับมันจะเป็นกลมๆตามจุดที่ บอร์ดเขากำหนดไว้ให้นะครับความสะอาดครับ ให้คราบมันออกไป นี่นะฮะ สายนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวก็ปอกสายครับ สายซิลิโคนมันจะปอกง่ายมากๆเลยนะฮะนี่นะฮะดูนะครับ ก็ตีเกลียวให้เลยดูนะมันเส้นเบอร์เริ่มเลยเนาะ นี่นะครับผมน้ำยาประสานครับผมจะช่วยนะครับผม จิ้มลงไปครับ ตักแบบนี้เลยนะฮะ <coughs> แล้วก็เอาตะกั่วไปเติมครับ <coughs> ตะกั่วไปเติมเนี่ยหัวแรงเราดีนะครับผมไม่ต้องกลัวครับมันไปทั่วแน่นอนดูนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม ตัวนี้ครับ พันก่อนนะครับผมพันก่อนเนาะพันเสร็จปุ๊บ ผมจะจิ้มกับน้ำยาช่วยประสานนะครับผมก็คือฟลักนั่นนะฮะ เมื่อกี้เติมมาเลยครับ ให้ทั่วนะครับผม ก่อนเอาไปใช้งานเราก็ตรวจสอบด้วยนะครับว่าเอ้ย ตะกั่วมันเกาะทั่วหรือเปล่ารอบหรือเปล่านะครับเห็นไหมฮะเนี่ยแบบนี้คือ รอบๆเลยนะครับไม่มีตรงไหนสายแตกออกมาเลยนะ นี่นะครับเห็นไหมฮะ โอเค ต่อไปนะครับเราก็มาบัดกรีเข้าเลยครับ ทำความสะอาดหัวแรงดีๆนะครับแล้วก็เอามาจ่อเช่นเดียวครับเช่นเดียวกันครับ บัดกรีเข้านะครับแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับผม ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะ เราก็ลองวัดดูก็ได้นะครับว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับ <coughs> ตั้งค่าไปที่ค่าติดๆนะฮะมีเสียงอย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะครับดูนะฮะ ถ้าไม่ดังตีแสดงว่าช็อตกันนะครับ เนี่ยแบบนี้ไม่ช็อตแน่นอนนะครับ ไอ้ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ โอเคนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเทียบรูปนี้นะครับผมนี่นะฮะเทียบ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปดูภาพที่ การบัดกรีที่ไม่ดีนะครับผมไปชมครับผม ก็นี่นะฮะเป็นการ บัดกรีที่ดีนะครับผมสิ่งที่ดีๆคือหัวแรงต้องดีตะกั่วต้องดีอุปกรณ์ มีการใช้น้ำยาเชื่อมประสานเข้ามาช่วยนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดหัวแรงดีๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ น้ำยาทำความสะอาดแผ่นปริ้นนะครับผมผมจะใช้เป็นทินเนอร์นะครับผมโอเคครับผมทำบ่อยๆนะครับผมไม่จำเป็นว่าต้องทำที่แอมจิ๋วนะครับไปหาอุปกรณ์อื่นๆมานะครับแล้วก็มาหัดบัดกรีเล่น บัดกรีใส่ฟงใส่ไฟเล่นนะครับให้มันชินมือนะว่าทำยังไงให้มันเข้ามือนะครับมันจะได้เกิดความชำนาญนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่หลายๆท่านนะครับที่ต้องการจะบัดกรีสายเข้าตรงบอร์ดใต้บอร์ดแบบนี้เนาะเพื่อความสวยงามเนาะเห็นไหมฮะเวลาเราเข้าตู้ปุ๊บมันก็ไม่เห็นสายไฟเข้าแล้วนะฮะเป็นการซ่อนสายไฟนะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผมขอให้สนุกกับงาน DIY และขอให้สนุกกับการฟังเพลงครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย